เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่คาดจะเกิดขึ้นจริงๆ
อืม
คือสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยเขาไปนั่งจิบยาดองกันนะครับที่หน้าตลาดปรากฏว่าระหว่างที่จิบยาดองกันเนี่ยก็มีชายอีกคนหนึ่งอยู่โต๊ะข้างๆปรากฏสุดท้ายแล้วเนี่ยมีการคอมเมนต์กัน
อืม
ชายอีกโต๊ะหนึ่งชักปืนขึ้นมา
ค่ะ
แล้วถามมันกับเก๋าเหรอ
เออ
ฝ่ายสามีตบปืนฮะเจ้าของตลาดออกมาไกล่เกลี่ยอพอนะกลับบ้านนะเมากันหรือเปล่าคนถือปืนขี่รถจักรยานยนต์ออกไปไม่นาน ฝ่ายผู้ชายสามีครับก็เลยบอกภรรยาว่าเดี๋ยวผมไปส่งลูกก่อน
อืม
สุดท้ายกลับมาอีกทีหนึ่งภรรยากลายเป็นศพครับ
อื้อฮือ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับช่วงกลางตลาดนัดเลียบด่วนวัดบางหญ้าแพรกครับที่สำโรงใต้พระประแดงสมุทรปราการนะครับที่เกิดเหตุก็ใกล้กับซุ้มยาดองฮะพบศพนางสาวกำไลทองอายุ สี่สิบสาม ปีถูกยิงด้วยกระสุนลูกปลายนะครับที่ศีรษะครับนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านถูกลูกหลงอีกสองรายครับชื่อว่านายรุ่งเพชรอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีถูกกระสุนลูกปลายเนี่ยเฉี่ยวเข้าที่ขาหนึ่งนัดท้องหนึ่งนัดครับแล้วก็นางเฉลาอายุ ห้าสิบแปด ปีถูกกระสุนลูกปลายเช่นกันยิงเข้าที่บริเวณแผ่นหลังครับฝังในหนึ่งนัดผู้ก่อเหตุทราบชื่อภายหลังว่าชื่อนายช้างครับหลังก่อเหตุก็หลบหนีไปโดยที่ตอนแรกเนี่ยไม่ทราบจริงๆว่าหนีไปไหนนะครับปมเหตุเนี่ยสอบถามคนเหตุการณ์แถวนั้นเขาบอกว่าชนวนเหตุเกิดจากการที่ว่าอย่างที่เล่าให้ฟังเลย
ค่ะ
ก็คือมีการมานั่งดื่มกินกันที่ร้านยาดองเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วสุดท้ายพอทะเลาะกันอีกฝ่ายหนึ่งชักปืนแต่มีคนมาห้ามก็แยกย้ายกันไปสักประมาณ ห้าถึงหก นาทีปรากฏว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กลับมาขณะกำลังจะลงจากรถจักรยานยนต์ครับปรากฏว่าตัวภรรยาเนี่ยออกหน้าเดินไปคุยรับแทนสามีครับบอกว่าถ้าจะยิงผัวกูยิงกูดีกว่า ปรากฏสุดท้ายฮะ
อืม
คนอยู่ในพื้นที่นั้นบอกว่ามือปืนก็เลยหยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงก่อนหลบหนีทันทีครับ
อ้าวคนก่อเหตุเนี่ยมือปืนก็คือนายช้างคุณผู้ชม ล่าสุดเมื่อเช้าพันตำรวจเอกรักศักดิ์เมฆจินดา ผู้กำกับการสภ.สำโรงใต้นะคะ ออกมาเปิดเผยหลังจากที่มีการประชุมฝ่ายสืบสวนภูธรภาคหนึ่ง ฝ่ายสืบสวนภูธรจังหวัดสมุทรปราการ และฝ่ายสืบสวนโรงพักสำโรงใต้ บอกว่าตอนนี้ออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้ว นายสายพินหรือว่าช้างอายุ ห้าสิบสอง ปี มีการแบ่งกำลังเป็น สาม ชุดนะ ลงไล่ล่านายช้างนี่แหละ หลังทราบว่านายช้างหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว มีการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆค่ะ ปรากฏว่าหลังนายช้างลงมือก่อเหตุ ยิงหญิงคนนั้นกลางตลาดนัด จนมีคนเสียชีวิตและมีคนบาดเจ็บนายช้างขี่รถจักรยานยนต์ไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง อยู่ในซอยโรงพยาบาลพระประแดงนะคะ เขาเข้าไปกอดลูกบอกลาเมีย ก่อนที่จะขอติดรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน ออกมาหน้าปากซอยคุณผู้ชมนี่เป็นภาพนี้นะ ขอติดรถเพื่อนบ้านออกมาปากซอยแล้ว จากนั้นค่ะนายช้างนั่งแท็กซี่หลบหนีไป นี่ก็คือภาพจากวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
ส่วนปมเหตุครับอย่างที่เราให้ฟังกันนะครับพันตำรวจเอกรักศักดิ์ก็เปิดเผยว่าน่าจะเป็นจากการที่ตัวภรรยานะครับ แล้วก็ทางด้านนายช้างเองเนี่ยนะครับให้การเป็นประโยชน์นะฮะคือภรรยานายช้างบอกว่านายช้างเนี่ยก่อเหตุเกิดจากการที่ถูกดูถูกท้าทายครับรวมถึงนายช้างเองเมาสุราควบคุมอารมณ์ไว้ไม่อยู่จึงก่อเหตุดังกล่าวนะครับส่วนอาวุธปืนคาดว่านำติดตัวหนีไปด้วยเพราะจากการตรวจค้นห้องพักของนายช้างพบเพียงเครื่องกระสุนปืนลูกซองและกระสุนขนาด เก้า มอมอครับ และที่น่าตกใจฮะคุณผู้ชมครับคือหลังจากที่ภรรยาเนี่ยถูกยิงลงไปนอนแบบนี้แล้ว
อืม
คือสักพักหนึ่งที่บอกเอาไว้แล้วครับว่าตัวสามีเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งลูก
ค่ะ
เขาขี่กลับมา
อืม
กู้ภัยก็อยู่ทีมข่าวก็อยู่สอบถามตัวภรรยาตัวสามีฮะถามว่าพี่รู้ไหมภรรยาเป็นอะไรเขาตอบสั้นๆตายแล้วคุยกันสักพักจะขึ้นมอเตอร์ไซค์บิดกลับบ้านฮะ
อืม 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 อืมดูสิ
ทุกคนต้องเบรกเดี๋ยวพี่พี่ยังกลับไม่ได้เมียพี่ตายตรงนี้ยังกลับไม่ได้
คือตอนนั้นคงจะทำอะไรไม่ถูกอะ
อ่า
อืม คือคงทำอะไรไม่ถูกนะคะ เอายังไงหลายคนก็บอกว่า อ้าว ตั้งวงดื่มเหล้าโก๊งยาดองกัน
ครับ
สุดท้ายขาดสติแล้วมีอาวุธปืนด้วยนะคะ ผลีผลามทำอะไรไป เนี่ย ตอนนี้ อ้าว ฝั่งคนก่อเหตุในชัก
ครับ
ตอนนี้ก็หนีหัวซุกหัวซุน มีลูกมีเมียอยู่ก็ต้องจากลูกจากเมียไปเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ